ขอเชิญร่วมงานแห่ประเพณีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วัดพระศรีมหาอุมาเทวี วัดแขกสีลม เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิบสอง ตุลา บูชาองค์พระพิฆเนศวร สิบสาม ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลา พิธีนวราตรีทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม งานแห่ประเพณีประจำปี เชิญบูชาสักการะองค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี พระแม่ลักษมี พระแม่สรัสวดี พระพิฆเนศวร พระขันกุมาร พระกฤษณะ และองค์เทพจากเทวสถาน รวม แปด ขบวนใหญ่ อัญเชิญโดยขบวนชักราชรถบุษบกอินเดีย ตามโบราณประเพณีอินเดียใต้ พร้อมชมริ้วขบวนวงดุริยางค์ กลองยาว ปี่กลองแขก สวยงามตระการตาความยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร หนึ่งเดียวในกรุงเทพ เพียงปีละครั้งเท่านั้นเริ่มแห่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เส้นทางถนนสีลมหน้าวัดพระศรีมหาอุมาเทวี ผ่านแยกนรารมณ์ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ แยกนรินทร์ ถนนสาทรเหนือ แยกสุรศักดิ์ ถนนสุรศักดิ์ แยกโรงแรมฮอลิเดย์อิน กลับสู่ถนนสีลม มายังวัดพระศรีมหาอุมาเทวี วัดแขกสีลม จึงขอเชิญสานุศิษย์และประชาชน ร่วมงานในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม โดยพร้อมเพรียงกันสอบถามรายละเอียดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สองสาม
Bangkok நகரினிலே பரிவுடனே கோவில் கொண்ட ஓங்காரி உமையவளே சூழியம்மா.
แปด สี่ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์สองสอง สาม แปดสี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดและ ศูนย์ แปด สี่สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ดสอง
Bangkok நகரினிலே பரிவுடனே கோவில் கொண்ட ஓங்காரி உமையவளே சூழியம்மா.
สองศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้าหนึ่งห้า เจ็ด สอง สอง รวมพลังศรัทธารับพรองค์พระแม่อุมาและองค์เทพเทวา วันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง ตุลา แห่องค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี วัดแขกสีลม